ภาคประชาชนจังหวัดหนองคาย ร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคายและสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ เปิดตัวมิวเซียมติดล้อ นิทรรศการเคลื่อนที่ชุดเรียงความประเทศไทย พิพิธภัณฑ์มีชีวิตในตู้คอนเทนเนอร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณตลาดรถไฟหนองคาย สถานีรถไฟหนองคายแห่งเก่า อำเภอเมืองหนองคาย ภาคประชาชนจังหวัดหนองคาย ร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคาย และสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ เปิดตัวมิวเซียมติดล้อ นิทรรศการเคลื่อนที่ชุดเรียงความประเทศไทย พิพิธภัณฑ์มีชีวิตในตู้คอนเทนเนอร์ โดยมีนายราชัน ซุ่นหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธี มีนายราเมศ พรมเย็น ผู้อำนวยการสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ นายอุรุยศ เอียสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นางจิรนันท์ สกุลตั้งไพศาล ผู้แทนภาคประชาชนจังหวัดหนองคาย สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดหนองคาย วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง และวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือขับเคลื่อนงานส่งเสริมพื้นฐานการเรียนรู้สำหรับประชาชน ผ่านโครงการมิวเซียมติดล้อ นางจิรนันท์ สกุลตั้งไพศาลกล่าวว่า มิวเซียมติดล้อ ชุดเรียงความประเทศไทย เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ประเทศไทยและคนไทย ผ่านรูปแบบสื่อมัลติมีเดียที่ทันสมัย ตื่นเต้นน่าสนใจ เทียบเคียงกับพิพิธภัณฑ์ชั้นนำของต่างประเทศ ความยาวกว่า ห้าสิบ เมตร ตั้งอยู่บนพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สถานีรถไฟเก่าจังหวัดหนองคาย เชิงอนุรักษ์ ณ ตลาดรถไฟหนองคาย ซึ่งอยู่ระหว่างการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และแหล่งเรียนรู้ และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด ซึ่งคาดว่าจะเปิดดำเนินการได้เต็มรูปแบบไม่เกินกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์พร้อมเปิดให้เข้าชมแล้ว เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้เป็นต้นไป โดยเปิดให้บริการในวันและเวลาทำการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ปิดวันจันทร์ มิวเซียมติดล้อจัดทำนิทรรศการเคลื่อนที่ ชุดนิทรรศการเรียงความประเทศไทย โดยเล่าถึงประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ผ่านรูปแบบนิทรรศการที่ทันสมัยในตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ โดยมุ่งหวังให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ในรูปแบบของนิทรรศการและกิจกรรมที่มีความทันสมัย รองรับการเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานและเพลิดเพลิน ต่อยอดองค์ความรู้สู่ทุกภูมิภาค และมุ่งตรงเข้าหาเด็กเยาวชน รวมทั้งประชาชนทั่วไป โดยตั้งเป้าหมายการสัญจรของมิวเซียมติดล้อจะเป็นต้นแบบของการสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ใหม่ให้เกิดในสังคมไทย อันจะนำมาซึ่งการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป